สวัสดีครับทุกท่าน เขียงตรงนี้นะครับ มันเคยแตก ห่าง ระยะห่างประมาณ1 เซน ผมเอาไปแช่น้ำ24 ชั่วโมง นะครับ มันก็ชิดกันแบบนี้ ชิดได้แค่นี้24 ชั่วโมงได้แค่นี้นะครับแต่มันก็ติดกันแล้วถือว่าโอเคใช้ได้ นะครับ แล้วป้องกันการที่มันแตกคืน มันจะแตกกลับคืนเมื่อเวลามันแห้ง ก็เลยล็อกด้วย แบบนี้เลยครับ นี่แบบนี้เลยครับ คงไม่แตกอีกแล้วนะครับ ล็อกไว้เลย ลองเอาไปทำดูนะครับสวัสดี